เขาเนี่ยโช้คต้นที่3เนี่ยเขาสูงขึ้นไปเกือบจะถึงแผงคอเลยนะ จะทำงานคู่กับแผงคอซึ่งมี2ชั้นนะโคมไฟหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยคือชื่อ Matrix นะครับขนสัมภาระปี๊บ3ใบนะครับ เราแค่ดึงขาตั้งข้างลงเห็นไหมโช้คมันยกเอง นะแล้วข้างหน้าก็ยกด้วยนะเดี๋ยวผม ครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่บึงตะแคงแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ขี่รอบบึงตะแคงไปแล้วรอบหนึ่งนะ พอดีตอนนี้อากาศร้อนมากทุกคน 40 องศาขอมาถ่ายในที่ร่มนะ ร้อนจริงๆ คือเขาก็ ยังคงเป็นสุดยอด King of Adventure เหมือนเดิมนะครับ คือผมจะไล่ไปทีละอย่างเนาะ ไอ้โคมไฟหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยคือชื่อ Matrix นะครับ เป็นโคมไฟแบบ Matrix เนาะ อย่างที่รู้กันคือโคมไฟนี้จะทำงานคู่กับเรดาร์ด้านหน้านะ เวลากลางคืนเนี่ยมีรถขี่สวนมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะ แล้วก็ตอนเราเข้าโค้งตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำไฟตรงเนี้ยจะมีการทำองศาเพื่อให้เรามองเห็นโค้งได้ไกลขึ้นด้วยนะ แล้วก็ไอตัว Matrix ตรงเนี้ยมันจะรู้ว่ามีรถข้างหน้าสวนมา มันก็จะมีการลดไฟลงเพื่อให้เรามองเห็นรถที่ขี่อยู่ข้างหน้าได้ชัดเจนขึ้นด้วยนะครับ คือเป็นการใช้ระบบเรดาร์เขาแบบคุ้มค่ามากๆเลยทุกคน วันนี้ร้อนมาก ผมอาจจะรีวิวได้ไม่พูดได้ไม่หมดนะ <laughs> แล้วก็ ไฟเลี้ยวหน้าเนี่ยเขาจะ built-in เข้ากับการ์ดแฮนด์นะครับแล้วก็ผมจะบอกว่าขนาดไฟเลี้ยวสว่างมากเลยนะ คือไฟเลี้ยวเขากว้างมาก <laughs> อันนี้เขาติด crash bar ของแต่งของทูราเทคมาแล้วเลยนะ ตัวนี้ <laughs> ก็คือโฆษณาชุดแต่งของทูราเทคเขาเลยประจำชุดเนาะก็จะต้องมี crash bar นะครับ แล้วก็ ท่อก็เป็นอันนี้ก็เป็นท่อเดิมติดรถนะ ก็จะเป็นท่อ2ออก1เนาะ มีขาตั้งคู่มาให้ แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังเนี่ยไฟหลังกับไฟเลี้ยวเขาจะ built-in นะครับ built-in อยู่ในโคมเดียวเลย ก็ไฟอันนี้เป็นไฟท้ายแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะ built-in อยู่ด้วยกัน เหมือนกับ S1000 RR ครับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเรดาร์หลังเขานะครับ ก็จะทำงานคู่กับ Blind Spot เนาะ ก็ช่วยให้ปลอดภัยขึ้น แล้วก็ทำงานคู่กับ Adaptive Cruise Control ด้วยนั่นแหละครับ เครื่องยนต์ 1,300 ซีซีนะครับ พิกัดเต็ม แล้วก็มีวาล์วแปรผัน shift cam มาให้เหมือนเดิมนะครับ มีวาล์วแปรผัน shift cam ด้วย แล้วก็จะบอกว่าก็วาล์วแปรผันมันก็จะทำให้รอบเดินสม่ำเสมอเนาะทำงานแม้ในรอบต่ำนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ขี่ในมอนอก็ทำให้ดูแล้วเนาะว่าขี่อยู่ความเร็วแค่ 20 แต่เข้าเกียร์ 5 เนาะ เครื่องไม่มีการสะอึกระดับนะ รถวิ่งไปข้างหน้าด้วยตัวเองครับ ไม่ต้องกด cruise control นะ อันนี้ก็คือเป็นระบบเทคโนโลยีแบบรถสมัยใหม่แล้วนะครับ เครื่องยนต์บล็อกใหม่ก็แรงม้า 145 แรงม้า แรงบิด 149 นะ ก็แรงบิดเยอะนะครับ แล้วก็แรงม้าเนี่ยมาในรอบ 6,000 รอบนะ แรงบิดมาในรอบ 7,000 รอบครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่เน้นแรงบิดในรอบต่ำครับ คือซีซีที่เพิ่มขึ้นก็คือได้ทั้งแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นด้วยนั่นแหละครับ นิดหน่อยครับ มันเป็นการอัพซีซีเพื่อที่จะผ่านมาตรฐานไอเสียนั่นแหละครับ แล้วก็ แล้วก็ชุดขับขี่เป็นเพลานะครับเป็นเพลาก็ไม่ต้องมาคอยทำความสะอาดโซ่อะไรละแล้วก็เป็นเพลาแบบใหม่นะครับก็จะเรียกได้ว่าทำงานดีกว่าตัวเก่าเยอะแล้วก็คือคิดใหม่ทำใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นก็คือจะช่วยลดปัญหาจากตัวเดิมๆลงไปตัวเก่าตัว R1250GS ลงไปได้นะครับแล้วก็ทำงานได้นุ่มนวลมาก <laughs> ดิสเบรกหน้าคู่นะครับเป็น radial mount เนาะเป็น4ลูกสูบต่อข้างนะครับข้างหน้าก็จะเป็น8 pot เลยเขาตี OEM เป็นของ BMW นะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นของ Brembo นะครับ น่าจะเป็นของ Brembo เนี่ยเพราะว่าอันนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะพอมองลงไปตรงซี่ลวดเนี่ยจะเห็นโลโก้ Brembo ชัดเจนมากเลย <laughs> ล้อก็เป็นล้อซี่ลวดแบบ tubeless นะครับอันนี้ก็คือล้อซี่ลวดก็พร้อมลุยเลยอยู่แล้วเนาะแล้วก็ให้ยางเป็นยาง tubeless มาเลยนะครับก็จบๆเลยแล้วก็เป็นยาง Metzeler นะครับเป็นยาง Metzeler สายลุย Metzeler เนี่ยเขาเป็นยี่ห้อที่ดังมากในยุโรปนะตอนนี้เราเริ่มเห็นแบรนด์รถแบรนด์ยุโรปหลายยี่ห้อใช้ Metzeler เยอะขึ้นมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นยางที่ติดรถคือเป็นยางที่ดีมากที่สุดในตลาดแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ <laughs> ล้อเนี่ยระบบล้อเป็นล้อหน้า19นะครับล้อหลัง17นะครับ ก็เป็นสไตล์แบบรถพร้อมลุยแล้วก็พร้อมเดินทางนะครับอาจจะไม่ได้ลุยจัดแบบล้อหน้า21นะแต่ว่าก็คือสามารถขับขี่ได้ทุกเส้นทางแน่นอนครับ swing arm แขนเดียวนะครับดิสเบรกหลังก็เป็นของ Brembo นะแต่ว่าเป็น2 pot นะครับเห็นไหมตีแบรนด์ Brembo ชัดเจนมาก เป็น Brembo แบบ2 pot นะก็เป็น Brembo pot ที่ค่อนข้างใหญ่นะเหมาะกับสเปคที่จะใช้ในเบรกหลังครับ ตัวรถเนี่ย ยังคงระบบสมัยใหม่เนาะก็จะมีกันสะบัดมากันสะบัดเนี่ยติดใต้แผงคอเลยนะแล้วก็สิ่งที่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีของเขาเนี่ยคือโช้คหน้า Paralever กับ Telelever นะครับหน้าหลังเนาะก็เป็นแบบ EVO นะก็คือจะเป็นโช้คแบบใหม่ครับก็คือจะสังเกตได้ว่าโช้คหน้าเนี่ย Telelever เขาเนี่ยโช้คต้นที่3เนี่ยเขาสูงขึ้นไปเกือบจะถึงแผงคอเลยนะ จะทำงานคู่กับโช้คหน้าคู่นะเป็น telescopic เป็นสเกียบคู่ธรรมดานะครับเป็นแบบ ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นแบบระบบไฟฟ้าเต็มระบบเลยนะแล้วก็โช้คของเขาเนี่ย จะทำงานคู่กับแผงคอซึ่งมีสองชั้นนะอันนี้เห็นหรือเปล่าเนาะ แผงคอเขาจะมี2ชุดนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นแผงคอเขาเนี่ยจะให้ตัวได้นิดนึงนะเวลาเราขับขี่เดินทางเนี่ยมันจะให้ตัวขยับได้นิดหน่อยช่วยลดแรงสะเทือนที่จะขึ้นมาที่มือได้นะครับ ทำให้รถเนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้นในเวลาที่เดินทางหรือไปในทางที่ลำบากครับ ชิวด้านหน้าปรับไฟฟ้าเต็มระบบแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบอัตโนมัติด้วยพอเวลาขี่เราขี่เร็วเนี่ยมันจะยกขึ้นเองอัตโนมัตินะแล้วก็สามารถปรับจุดขันน็อตได้2จุดนะอันนี้คือที่เขาตั้งเนี่ยคือเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับบนกับล่างเนาะก็จะเห็นรูนะครับ ตั้งได้ แล้วผมเดาว่าเขาน่าจะต้องมีอนาคตคงมีชิลแต่งขนาดใหญ่ออกมาแหละเพราะว่าเหมือนเขาเว้นช่องไว้ให้เหมือนแบบในอนาคตจะมีชิลขนาดใหญ่ออกมาอีกสำหรับใครที่เป็นสายที่ใช้เดินทางเป็นหลักเนาะ โหยร้อนมากๆเลยทุกคน ตัวนี้ที่ผมได้ขี่เนี่ยก็จะเป็นสี Triple Black นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเนาะก็จะเป็น paralever เนาะก็ยังมีเหมือนเดิมนะค้ำอยู่เหมือนเดิมครับช่วยควบคุมเสถียรภาพทำให้รถเกาะอยู่กับพื้นนะไม่ว่าเราจะขี่แล้วเบรกกระทันหันหรือยังไงก็ตามเนี่ยมันจะช่วยชะลอความเร็วเราได้ทำให้ล้อหลังไม่ล็อกท้ายไม่ปัดแล้วหน้าไม่ยกครับมันจะช่วยควบคุมเนาะ ระบบการขับขี่ควบคุมเสถียรภาพก็ให้มาเต็มนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบจอดรถหยุดรถบนทางลาดชัน แล้วก็ระบบ ABS ระบบ ABS เนี่ยเป็น ABS Pro แบบเต็มระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น Cornering ABS Cornering ABS ABS Pro ระบบช่วยหยุดรถฉุกเฉินเวลาที่แบบว่ารถเนี่ย เอียงหรือว่าอยู่ในสภาวะที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยระบบมันจะรู้เนาะเพราะมันมีแกน IMU เขาจะรู้ว่ารถเขาเอียงอยู่องศาไหนหน้าขึ้นท้ายยกหรือเปล่าเขาจะช่วยตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะป้องกันเราบิดคันเร่งแบบไม่ได้ตั้งใจครับเป็นการ save ด้วย ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็คือมีมาแบบครบๆเลย ระบบช่วยเหลือขาตั้งคู่นะเวลาเราขนสัมภาระปี๊บ3ใบนะครับเราแค่ดึงขาตั้งข้างลงเห็นไหมโช้คมันยกเอง นะแล้วข้างหน้าก็ยกด้วยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ เนี่ย ผมทำให้ดูใหม่นะ ลงขาตั้งคู่นะครับ ข้างหลังจะยกก่อนเห็นไหมแล้วข้างหน้าก็ยกตาม แล้วเราก็ออกแรงนิดเดียว ในการตั้งขาตั้งคู่อันนี้คือช่วยเหลือในการคนที่มีปี๊บ3ใบมีสัมภาระเยอะนะ ช่วยยกได้ดีมากเลยมันผ่อนแรงเราได้เยอะครับผู้หญิงขี่ก็จะยกรถได้ง่ายขึ้นด้วย ทันสมัยมากๆเลยนี่น่าจะเป็นคันเดียวในโลกนะที่ทำแบบนี้ได้ครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย จะบอกว่ากุญแจเป็น keyless ตัวใหม่แล้วนะครับเป็นตัวใหม่เหมือนกับ R18 แล้วเป็น keyless เต็มระบบนะทันสมัยมากๆเวลาเราเก็บกุญแจไว้กับรถอ่ะกุญแจมันจะตัดการทำงานเองนะเพื่อประหยัดถ่านประหยัดแบตเตอรี่ในตัวกุญแจเองครับให้ไม่หมดเร็วนะอันนี้คือถ้าใครใช้ BMW รุ่นก่อนๆอยู่จะรู้นะว่าถ่านแบตเตอรี่ของกุญแจมันจะหมดไวมาก <laughs> เปลี่ยนปีละก้อนเลยพอมาเป็นกุญแจแบบนี้แล้วก็จะช่วยประหยัดถ่านในแบตเตอรี่ได้ครบนะแล้วก็ผมจะบอกว่ากุญแจเขาอ่ะเป็นกุญแจแบบดอกเดียวครบวงจรเลยนะครับสามารถล็อกคอสามารถล็อกคอได้จากกุญแจนี้ด้วยนะ ดีมากๆเลยที่สำคัญเลยคือเขาจะมีอุปกรณ์เสริมเนาะจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นช่องต่อไฟสำหรับติดกล่องติดปี๊บของเขาอ่ะที่เป็นปี๊บตรงรุ่นนะมันจะเป็นช่องจ่ายไฟ
เราสามารถที่จะติดปี๊บแล้วก็ชาร์จอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตได้ภายในปี๊บได้เลยแล้วนะ แล้วในปี๊บก็จะมีระบบไฟส่องสว่างด้วยครับ ที่สำคัญเลยคือคุณสามารถเปิดปี๊บและเปิดแล้วก็ล็อกปี๊บได้จากกุญแจรีโมทตัวนี้ด้วยนะ ทันสมัยมากๆเลย คือคราวนี้ปี๊บของ BMW motorrad ตรงรุ่นของ R1300GS อะผมว่านะ เป็นที่ต้องการในตลาดแน่นอนครับ <laughs> คือเขาคิดมาเยอะมากเลย แล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนดูนี่นะครับ อันนี้เพจหลังของเขาเนี่ยให้ตัวได้นิดนึงนะครับ เห็นไหม เพราะว่าเวลาเขาวางปี๊บเวลาเราเลี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะขยับเพื่อที่จะ สร้างแรงเหวี่ยงครับ ให้รถแบบมีความเสถียรขึ้นในตอนเข้าโค้ง เพราะว่ารถแนว Touring Adventure เนี่ย มันจะเป็นรถที่ต้องใช้เดินทางแล้วขนสัมภาระเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่เขาใส่เข้ามานะ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจมากๆเลยครับ สุดจริงอะไรจริงครับ <laughs> รายละเอียดอื่นๆ อย่างเช่นเนี่ยพักเท้าพับได้เนาะ ก็เวลาล้มก็จะไม่มีปัญหาเนาะ เป็นการ save ตัวอุปกรณ์ภายในรถครับ คือดีนะ รถแบบรายละเอียดเยอะมาก <laughs> ผมอาจจะพูดไม่หมดนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะโหยติดอากาศร้อนจริงๆครับ ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์บอกไว้นะ
ไฮไลท์อย่างหนึ่งคือระบบโช้คไฟฟ้านะครับ Dynamic GSA ก็เป็นตัวใหม่นะ โดยโช้คไฟฟ้าตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือสามารถตั้งค่าความแข็งอ่อนและ rebound ได้แบบคงที่นะ ซึ่งจะมีประโยชน์มากๆเลยในเวลาที่เราใช้เดินทางมีคนซ้อน แล้วก็มีสัมภาระหรือการเอาเข้าไปลุยในเส้นทางต่างๆนะ การสามารถที่จะเซตค่าแข็งอ่อนแล้วก็ค่า คืนระยะของโช้คเนี่ยทำให้รถเนี่ยมีความเสถียรมาก เวลาเราเอารถเข้าไปใช้งานเดินทางในสถานการณ์ต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถมั่นใจกับรถได้มากขึ้นนะว่าโช้คจะมีระยะยุบที่ตายตัวทำให้เราควบคุมได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะ ยังไม่มีรถคันไหนในตลาดที่มีโช้คไฟฟ้าแล้วทำได้เหมือนคันนี้เลยนะครับ แล้วในส่วนของโช้คเนี่ยพอเวลาเราออกตัวไปเนี่ยมีความเร็วเกิน 50 กิโลเมตร โช้คหลังจะยกสูงขึ้นนะครับทำให้เรามีทัศนวิสัยที่ดีขึ้น แล้วก็รับลมได้มากขึ้นนะ เวลาขับขี่เดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเราจะมองได้ไกลมากๆครับ ดีมากๆ แล้วพอเราจะติดไฟแดงหรือเราจะจอดพอลดลงความเร็วต่ำกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยโช้คไฟฟ้าก็จะยกระดับต่ำลงมา เพื่อให้เราสามารถเอาขาลงพื้นได้ครับ ในคลิปทดลองขับขี่เนี่ยผมสามารถเอาขาลงพื้นได้2ข้างเลยนะ ตอนติดไฟแดงเนี่ยผมสูง 179 นะ นั่นหมายความว่าโช้คค่าเดิมที่มันลงต่ำเนี่ยมันต่ำมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นท่ายืนขี่นะครับ จะสังเกตว่าท่ายืนขี่นั้นดีมากๆเลยนะ ขาลงตรงบริเวณกลางเครื่องพอดีพอดีเลยนะครับ กลางรถเลย แล้วก็หนีบกับรถได้พอดีนะ แล้วก็รับลมได้เย็นสบายมาก แล้วก็ควบคุมได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แม้แต่ในท่ายืนขี่เนี่ยรถได้แชสซีใหม่นะครับ แชสซีตัวนี้จะทำให้ วางจุดศูนย์ถ่วงของรถได้ต่ำลงนะครับทำให้ balance รถนั้นดีกว่าตัวเดิมมากๆเลย การได้แชสซีใหม่เนี่ยทำให้รถน้ำหนักเบาลง 12 กิโลด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของ BMW R1300GS คันนี้จริงๆครับ ระบบเรดาร์ที่ใส่เข้ามาใช้งานได้เต็มที่ในระบบ Adaptive Cruise Control นะ ระบบเรดาร์เนี่ยจะสามารถตั้งค่าระยะห่างของเรากับรถคันหน้าได้นะครับ เวลาเรากดใช้ Cruise Control เนี่ยเราสามารถขี่ตามรถคันหน้าไปได้เลย โดยมีระยะห่างที่คงที่นะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งความเร็วไว้100คันหน้าขับ 80 เราก็จะขับ 80 ตามคันหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดคันหน้าเร่งความเร็วออกไปที่ 100 เราก็จะเร่งความเร็วเองนะครับ รถจะเร่งความเร็วเองขึ้นไปที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะไม่มีความเร็วที่เกินไปกว่านั้นนะเพื่อความปลอดภัย ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเข้าใกล้รถคันหน้ามากเกินไปเนี่ยระบบ Cruise Control เนี่ยจะแตะเบรกให้เรา 2 ครั้งนะครับ เหมือนเป็นการเตือนเราว่าเราเข้าใกล้รถคันหน้ามากเกินไปแล้ว ซึ่งเป็นระบบช่วยการขับขี่เรื่องความปลอดภัยที่เทพมากๆเลยนะ ยังไม่มีรถคันไหนในท้องตลาดที่มีระบบนี้เลยนะครับ ระบบ Cruise Control ตัวใหม่ตัวนี้ยังตอบสนองต่อความเร็วที่คงที่ด้วยนะ ไม่ว่าเราจะขึ้นเนินหรือลงเนินทางชันนะ ระบบจะเร่งความเร็วหรือชะลอความเร็วให้เป็นความเร็วกับที่เราตั้งค่าไว้เสมอนะครับ เรียกได้ว่ารถมันสามารถเร่งเองชะลอเองได้ในตัวมันเองเลยนะ แล้วพอรวมกับ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็ยังสามารถแตะเบรกเองเพื่อเตือนเราได้อีกนะครับ เรียกได้ว่าครบคันครบเครื่องมากๆเลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ bmw motorrad nithiboon พิษณุโลกมากนะครับ ที่ให้รถมาทดลองขับขี่นะครับ ใครสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์ในคลิปได้เลยนะ ในส่วนของโหมดการขับขี่ก็จะมีเข้ามาถึง 4 โหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Road Dynamic Enduro แล้วก็โหมด Eco นะครับ ก็เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ คันเร่งไฟฟ้าช่วยตอบสนองการขับขี่ได้แม่นยำขึ้นนะ แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบความปลอดภัยเนี่ย พวก Traction Control ABS ABS Pro Cornering ABS ต่างๆ ก็จัดเต็มเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เรียกได้ว่าทุกอย่างที่ดีอยู่แล้วก็ยังใส่เข้ามาครบๆเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ R1300GS ขี่สนุกมากของผมคิดว่ามี Quick Shifter ตัวใหม่นะ Quick Shifter ตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะ แล้วผมจะบอกว่าเตะได้เนียน smooth มากๆครับ แทบจะไม่ต้องผ่อนคันเร่งเลยนะ สามารถเตะยัดเข้าไปได้เลยนะ หรือว่าจะตบเกียร์ลงก็เหยียบลงได้เลยครับ แทบจะไม่ต้องรอรอบเครื่องหรือต้องดูอะไรเลยนะ เรียกได้ว่าเป็น Quick Shifter ที่เนียนละเอียดแล้วก็ทำงาน smooth มากๆเลยครับ ดีจริงๆครับ ดีกว่าทุกตัวที่ผมเคยขี่มาเลยนะ
โอ้ ทุกคนครับคือมันร้อนมากเลยทุกคน ตอนนี้ผมเริ่มไม่ไหวแล้วคือเหงื่อออกเยอะผมก็กินน้ำอยู่เรื่อยๆนะ เดี๋ยวขออนุญาต กลับก่อนนะครับ เดี๋ยวขอออกจากพื้นที่ตรงนี้หน่อยนะ ไม่ไหวคือเดี๋ยวเป็น heat stroke ครับรู้ตัวเลยว่าตอนนี้เหงื่อออกเยอะมาก มันจะเป็นลมเอาครับ เดี๋ยวขอวับ เข้าไปในเมืองอยู่ในที่เย็นก่อนนะทุกคน ร้อนมากเลย รีวิวกลางแดดไม่ไหวครับไม่สู้จริงๆยอม
นั่นแหละครับทุกคนวันที่ผมไปถ่ายคลิปเนี่ยอุณหภูมิร้อนถึง 50 องศาเลยนะ เรียกได้ว่าไม่ไหวเลยครับ แล้วที่บึงตะแคงเนี่ยคือลมไม่พัดเลย คลิปนี้ก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้นะครับ จะพยายามปรับปรุงเนื้อหาต่อไปนะ แล้วเดี๋ยวพบกันเรื่องราวคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนต่อไปมีเนื้อหาเยอะขึ้นแน่นอน สวัสดีครับ